สวัสดีค่ะ มาพบกับวันใหม่เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับมันค่ะ มันนี้มีกับข้าวอะไรกินวะติ อันนี้มีแจ่วอ่ะ แจ่วที่วันใหม่เฮ็ดเมื่อวานค่ะ พริกอ่องอีสาน น้ำพริกอ่องอีสาน เอิ้นชื่อแบบนี้ ตั้งชื่อแบบนี้แล้วกันค่ะ โทษค่ะ แล้วก็มีหมูทอดนะ หมูเสียบไม้ทอด แล้วก็มีฮอทดอก ฮอทดอกสองชิ้น อยากกินค่ะทุกคน ไม่ได้กิน หลังจากที่ไม่ได้กินนานมาก แล้วก็ผักเฮาก็มี มีหยัง มีอันผักกาดขาวกับอีหยังวะ ผักกาดขาวกับโหระพา แล้วก็ถั่วงอก อันนี้เป็นของพ่อบ้านที่เราซื้ออันเกาเหลามากินเมื่อคืน ต้องทำทำไมออกไปซื้ออัน ไปหาซื้อผักมา บ่มีร้านใดเปิดขายผักจักร้านเลย ก็ได้มาเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ แล้วก็วันนี้ขอกินข้าวเหนียวนะคะ อย่ากินหลายเด้อข้าวเหนียว <laughs> ยึงท้อง เดี๋ยวก่อนกินข้าวขอกินน้ำก่อน โอ้ย เย็น จะได้กินข้าวเหนียวนำ มาค่ะ ลุยแบบนี้ เดี๋ยวขอกินนี้ก่อนได้ไหมอะ อยากกินนะ ไม่มีน้ำจิ้มอะ โหระพาได้มายอดเดียว ไปหาร้านผัก บ่มีร้านผักใดเปิดเลย มื้อนี้น่าจะเป็นมื้ออื่นละมั้ง นี่พ่อบ้านเป็นคนที่บ่มักกินผัก จะผักไว้ให้วันใหม่กิน <laughs> โชคดีอย่างหนึ่งก็คือ อันผักที่มันไม่กินอ่ะ ไอ้ผักกาดขาวมันเหลือ แต่ถ้าว่าเหลือก็เน่าคือกัน มันเน่าข้างในอ่ะทุกคน แทบจะไม่ได้กินแต่บัดนี้ คุยแล้วบัดนี้ กลิ่นปลาร้ากลิ่นดังเลย แบบไข่ขึ้น อันนี้อยากกินนานนานแล้วทุกคนค่ะ โดนๆกินเทื่อหนึ่งค่ะ เป็นคนเคี้ยวช้า เคี้ยวโดนน้ำหอม จับมา มาค่ะทุกคนกินข้าวต่อ
เขาบอกให้กินน้ำมันงาดำเลยเข้าตัวแล้ว กระปุกแรกเห็นผลแล้ว กระปุกแรกเห็นผลแล้ว น้ำมันงาดำ พูดแล้ว สั่งจะไปได้ที่500 500หรือ25 บาท แล้วได้
แซ่บค่ะทุกคน แซ่บมาก วันใหม่กินข้าวเหนียวได้บ่หลายเด้อค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวยึงท้อง มันแน่นท้องโพด วันใหม่ให้เบิ่ง หมูเสียบไม้ทอด ไม้ละ 10 บาท ไม้ละ 10 บาท เป็นตาซื้ออยู่ค่ะ แซ่บมาก มาเด้อค่ะ กินข้าวกับวันใหม่ ลืมเอิ้น วันนี้มีมะระ <laughs> อ้าว อันนั้นพ่อบ้านมันลาวบ่กินผัก ซื้อเกาเหลามาเมื่อคืนเนี่ย ก็ให้ผักมา วันใหม่เลยเอามากินกับข้าว กินกับน้ำพริก เอาเมื่อกี้ไปซื้อผักแล้วบ่มีผัก ไม่มีร้านใดเปิด อาจจะเป็นมื้ออื่นมั้งจะได้ หรือยังไงอะ แซ่บมากค่ะทุกคน เปิดพัดลมแล้วพัดลมมันตีมาแล้ว อันผมมันก็อัน ยุกยุกยิกยิกอยู่ บ่เปิดก็บ่ได้ ฮ้อน นี่ค่ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ กินบ่หมดดอกค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้กินมื้อต่อไป อิ่มแล้วค่ะ กินข้าวเหนียวแล้วอิ่มไว วันใหม่ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามให้วันใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ